สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ พี่แมงป่องน้องแมงป่องนะคะ กลับมาพบกันในการทำดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 ในช่องของอาไหนแน่นะคะ วันนี้อาไหนแน่จะมาทำคลิปความรักส่งท้ายปีเก่าให้กับชาวพิจิกกันนะคะ มาดูว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อเป็นแนวทางนะคะชาวพิจิก สำหรับใครที่อยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NSOINA นะคะ หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ โอ้ไพ่น่ากลัวมาก นะ <laughs> คะ เพราะว่าเขาไม่เก็บมุมนะ ดูสิเนี่ยความแหลมๆตรงนี้คมมากเลยนะคะ ถึงไม่ค่อยได้นำมาใช้นะ แต่วันนี้เอาออกมาละ นะคะ นานๆใช้ทีหนึ่งนะคะ วันนี้ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ โอเคเลยนะคะ พลังงานความรักของชาวพิจิก ไหนมาดูกันซิว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบนี้นะคะ อ่านแถวล่างก่อนละกัน Self Worth นะคะ โอ้พิจิกคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความหยิ่งในศักดิ์ศรีนะคะ มีความเห็นในคุณค่าของตัวเองนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะ บางอย่างก็ตามใจเขามากไปนะคะ บางอย่างก็ยอมเขามากไปนะคะ มันอาจจะถึงเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ที่พิจิกคุณกำลังรู้สึกว่าคุณก็มีคุณค่าคุณก็มีความสำคัญนะคะ อะไรที่มันแบบเริ่มมากเกินไปนะคะ คุณจะเริ่มเหมือนกับไม่ค่อยทนแล้วหรือเปล่านะคะ เริ่มรู้สึกว่าเราต้องทำให้เขาเห็นนะคะ ในคุณค่าของตัวเรานะคะ เราไม่ใช่ สิ่งของที่จะมารองรับอารมณ์ของเขานะคะ หรือมารองรับความผิดอะไรบางอย่างนะคะ ที่นึกจะโยนก็โยนมาให้เราหรือเปล่านะคะ เพราะนั้นพิจิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือคุณอาจจะรักเขามากก็ตาม แต่ยังไงก็ตามคุณก็รู้สึกว่าการรักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ อาจารย์ว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของชาวพิจิกด้วยนะ ใบต่อมานะคะ obedience นะคะ การ เชื่อฟังนะคะ อยู่ในอำนาจนะคะ หรือว่าพิจิกคุณอาจจะกำลังแสดงพลังอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเล่นไม้แข็งกับเขาบ้างแล้วนะคะ ให้เขาเห็นในคุณค่าเห็นในความสำคัญของเราบ้างนะคะ ถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะรู้สึกนะคะ เหมือนกับมีอาการแบบแอบงอนแอบ จัดการนะคะ แอบทำให้เขาต้องรับรู้นะคะ ถึงคุณค่าถึงความสำคัญของเรานะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนเริ่มมี งัดข้อเล่นลูกไม้อะไรบางอย่างเข้ามาแล้วนะคะ ความเป็นพิจิกนะคะ ว้าว แล้วคุณน่าจะทำสำเร็จนะคะ listening นะคะ เหมือนเขาจะรับฟังคุณมากขึ้นนะคะ หรือเชื่อฟังคุณมากขึ้น เชื่อใจคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเขาใช้ไม้แข็งอะไรบางอย่างกับคุณแล้วนะ มันก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอ่อนลงมาบ้างนะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ Embracing enthusiasm shout to the heaven with happiness โอ้ แล้วคุณทำสำเร็จด้วยนะพิจิกนะ แสดงว่าคุณสามารถที่จะทวงศักดิ์ศรี ทวงคุณค่าอะไรบางอย่างของคุณกลับคืนมาได้แล้วนะคะ คุณมีพลังบวกในตัวของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณเคยวิ่งตามเขาในความรักครั้งนี้ คุณเหนื่อยแล้ว คุณหยุดแล้ว คุณหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะ กลับกลายเป็นฝ่ายของเขานะคะ ที่จะต้องเสียใจ ที่จะต้องเสียดาย ที่จะต้องมางอนง้อคุณนะคะ <laughs> พลังงานของผู้ชนะนะคะ happiness นะคะ เป็นรอยยิ้มที่สดใสมีความสุขซะเหลือเกินนะคะ พิจิก ว้าวๆนะ พลังงานขึ้นมานะคะ แบบมีความสะใจใช่ไหม First light นะคะ beginning a new cycle ทีเนี้ยมันอาจจะเป็น2กรณีนะคะ คือกรณีแรกคุณอาจจะเหมือนกับไม่เอาแล้วกับความรักของคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ อาจจะเริ่มกับความรักครั้งใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม แต่ว่าคนเดิมตรงเนี้ยมันกลับมามีพลังงานดีๆ พลังงานใหม่ๆนะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมก็ได้ แล้วคุณถึงได้กลับไปเริ่มต้นกับเขานะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะ แต่ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะอาจารย์ว่าสิ่งที่พิจิกกำลังมุ่งมั่นทำนะคะ นั่นก็คือการมีคนที่อยู่คู่เคียงไปกับเรานะคะ สร้างหลักฐานความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรือช่วยกันทำงานหาเงินนะ สร้างเงินสร้างรายได้เป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งร่ำรวยมาร่วมกันนะคะ โอ้ ใครที่ขี้เกียจ ใครที่แบบไม่ขยันนะคะ ใครที่เหมือนกับว่าไม่เอาไหนนะ พิจิกไม่เอาแล้วนะคะ คุณต้องการคนที่ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปกับคุณนะ เห็นคุณค่าของคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับรู้จักรับฟังเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ Serenity โอ้ พลังงานของความสงบสุขนะคะ โอ้ พิจิกคุณใจเด็ดมากๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่อยากวุ่นวายแล้วนะคะ ถ้าเกิดการมีความรักเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณเหนื่อย คุณเสียใจนะคะ ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ คุณก็พร้อมที่จะหันหลังแล้วก็เดินจากไปจริงๆนะคะ อยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ชีวิตแฮปปี้มีความสุข มีความสงบสุขนะคะ อยู่ใน safe zone ของตัวเอง อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ เหมือนกับแล้วไงใครแคร์นะคะ โอ้ ทำไมเวอร์ชั่นพิจิกส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่ออกแนวแบบว่านางเอกที่เล่นเป็นตัวร้ายหรือเปล่า <laughs> นะคะ พระเอกที่เล่นเป็นตัวร้ายนะคะ ตัวร้ายในคราบพระเอกนางเอก <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่าใครที่เป็นคนในความรักของคุณเนี่ย เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะว่าเขามีค่าคู่ควรกับคุณนะคะ เพราะว่าพิจิกรู้ดีว่าคุณมีค่ามากๆนะคะ ที่จะต้องมีความรักดีๆ มีคนดีๆที่มาอยู่เคียงข้างกันนะ คนที่ไม่ดีก็เดินออกไปจากชีวิตของคุณ หรือคุณก็เดินออกมาจากชีวิตของเขาได้ในทันทีนะคะ โอ้เข้มแข็งมากนะคะ สมศักดิ์ศรีกับพี่แมงป่องน้องแมงป่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวกันต่อจากไพ่ทาโร่ค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวพิจิกนะคะ พลังงานของคุณจากไพ่ทาโร่นะ ใบแรกมีไพ่ของ8เหรียญนะคะ แล้วก็4เหรียญค่ะ มีไพ่ของ3โอ้ทำไมมาพร้อมกับเงินนะคะ8เหรียญ4เหรียญแล้วก็3เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ5เหรียญนะ ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าทำไมมันออกมาแต่เหรียญ 2ไม้เท้าค่ะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่ของเจ้าหญิงไม้เท้านะคะ มีไพ่ของ5ถ้วยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะคะ ไพ่จะใบใหญ่นิดนึงนะ ค่อนข้างสับยากนะคะ ราชินีเหรียญ <laughs> พิจิก ยังไงเนี่ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ อาจารย์ว่าตอนนี้พิจิก คุณไม่ค่อยได้โฟกัสกับเรื่องราวของความรักเท่าไหร่แล้วหรือเปล่านะคะ ในหัวมันมีแต่เงินเงินเงินเต็มไปหมดเลยนะ ทำยังไงจะเก็บเงินเก็บทองนะคะ ทำยังไงจะสร้างเนื้อสร้างตัว ทำยังไงจะเหมือนกับว่าสร้างธุรกิจของคุณให้เติบโตนะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเนี่ย 3เหรียญก็คือไพ่ของการมีธุรกิจด้วย เหมือนกับในช่วงเวลานี้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย 5ถ้วย คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ หรือว่าไม่ค่อยโอเคกับเขาเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ เพราะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ คุณไม่อยากโฟกัสกับเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะผิดหวังในตัวเขาหรือเขาทำให้คุณเสียใจนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมางอนง้อหรือขอความเห็นใจอะไรบางอย่างกับคุณนะ แต่ว่า ตอนนี้คุณไม่ค่อยที่จะ อ่อนหวานอ่อนโยนอะไรกับเขาเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะคุณมุ่งมั่นไปโฟกัสกับการพัฒนาชีวิตของคุณอนาคตของคุณมากกว่านะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ถึงกับตัดจบนะสองไม้เท้านะคะ มันก็ยังคุยได้ มันก็ยังไปต่อได้นะคะ หรือคบหาเป็นเพื่อนได้ หรือให้โอกาสเขาในการแก้ไขตัวเอง ให้เป็นคนที่เหมือนกับดูดีขึ้นนะคะ ดูเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าพิจิกแบบว่าเป็นราชาราชินีเหรียญนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะคะ เหมือนกับความรักมันก็เป็นเรื่องที่แบบรองลงมาแล้วก็ได้ <laughs> นะคะ หรืออีกในหนึ่งนะ ความเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เขาอาจจะพยายามมาเปย์อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อชดเชยสิ่งที่เขาอาจจะทำให้คุณน้อยใจเสียใจหรือเปล่านะ ในช่วงหลังเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมาตามเรื่องกันต่อนะคะ ว่าจะยังไงนะ มีไพ่ของราชินีดาบค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุลม กุมมิถุนแล้วก็ตุลเข้ามานะคะ เหมือนที่ผ่านมาเขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เขาก็ไม่ธรรมดานะคะ เขาก็เป็นคนที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีอีโก้สูงนะคะ หรือว่ามีมุมที่อาจจะดูเข้าใจยากนะคะ หรือมันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นหรือเปล่าระหว่างเขากับคุณนะ แต่ว่ามัน The Lover ขึ้นมานะคะ มันก็มีความรักนะคะ มันมีความรู้สึกที่ มีความเสน่หาลึกซึ้งต่อกันนะ มันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยยังเป็นอะไรที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ จากกันไม่ได้ อาจจะห่างๆกันไปนะ หรือว่าเป็นความรักทางไกลนะคะ 6 ดาบนะคะ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างจังหวัดก็ได้นะ มีไพ่ของ2เหรียญนะคะทำไมความรักระหว่างคุณกับเขามันดูวนไปวนมานะคะ เดี๋ยวดีนะคะ เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวห่างเหินนะคะ แต่มันก็ยังวนเวียนกันอยู่อย่างนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่า ท่าทีของฝั่งเขาหรือฝั่งคุณเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกสับสนมากๆนะคะ จะรักจริงหวังแต่งไหมนะคะ หรือมารักแบบว่าแค่ เหงานะ รักแท้หรือแค่เหงานะ อารมณ์แบบนี้ ราชินีเหรียญนะคะ แต่ว่าเขาก็ดูเป็นคนที่น่าสนใจนะ เมื่อกี้คุณได้ราชินีเหรียญนี้ได้ราชาเหรียญนะคะ หรือเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันกับคุณ หรือเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานเหมือนกันกับคุณก็ได้ ทำไมมันมีแต่พลังงานของความไม่แน่นอนนะ เดี๋ยว2เหรียญ เดี๋ยว2ดาบนะคะ เหมือนคุณเองก็ลังเล คุณเองก็สับสนในเรื่องราวความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่านะคะ ชาวพิจิกไม่รู้จะเอายังไงกันแน่นะคะ ไม่รู้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ เจ้าชายดาบ Temperance โอ้ความรักมันเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> เหมือนอากาศสภาพอากาศเลยนะคะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ บางทีเขาก็ดีกับเรานะ เนี่ย lover นะ เหมือนกับรักดูแลเอาใจใส่นะ เหมือนเราเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงของเขานะ แต่บางทีเขาก็ดูเหมือนกับว่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เอาแต่อารมณ์ตัวเองมากเกินไปนะ หรือว่าความเป็นดาบนะคะ พยายาม บังคับข่มขู่ควบคุมชาวพิจิกนะคะ ซึ่งโอ้โหจะว่าพิจิกเป็นคนที่ราศีที่ยากที่จะควบคุมนะคะ เพราะคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่แล้ว <laughs> นะคะ เหมือนน้องแมงป่องที่เวลาเดินไปไหนอะต้องยกหางขึ้นมานะคะ คอยตั้งการ์ดไว้นะคะ พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะปกป้องตัวเองเสมอนะคะ ถ้าใครจะมาควบคุมราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์ว่าคิดผิดซะแล้ว <laughs> นะคะ แต่คนนี้อาจจะมาลองของหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้พิจิกเหมือนกับว่า ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะ รู้สึกว่า ถ้าเกิดจะรักกันจริงๆนะ Temperance มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นฝั่งเขาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่โอเคไม่ชอบนะคะ หรือพิจิกคุณอาจจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางเรื่องบางราวก็ได้นะคะ เพื่อให้ความรักตรงนี้มันไปต่อด้วยดีนะ หรือบางคนเนี่ย Temperance นะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ เดินไปหาสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ เปลี่ยนคนไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อสิว่าจะยังไงนะคะ บางทีบางคนก็เบื่อนะ อารมณ์เดี๋ยวรัก เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ วนเวียนไปอยู่อย่างนี้นะคะ เหนื่อยใจ เสียพลังงานชีวิตไปมากๆนะคะ ความรักมันยังวนลูปเดิมมันไม่ไปไหนนะ พลังงานต่อไปนะ มีไพ่คันจิ Emperor นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ มีไพ่ของ7ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของ5ดาบค่ะ 10เหรียญนะคะ 9ถ้วยค่ะ แฮงแมนนะคะ 6ถ้วยค่ะยังมีไพ่ความรักอยู่นะ จบด้วยไพ่ของราชาถ้วยนะ หรือเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำด้วยกันนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ แสดงว่าสิ้นปีนี้ธันวานี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันต้องมีความชัดเจนอะไรบางอย่างแล้วนะคะ แฮงแมน คุณไม่อยาก ให้ความรักเนี่ยมันเลื่อนลอย มันรอคอย หรือมันดูเคว้งคว้าง มันไม่มีเป้าหมายนะคะ เพราะว่า10เหรียญเนี่ย บางคู่คบกันรักๆเลิกๆมานานแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานสักทีนะคะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่คุณสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะชัดเจนจริงจังกับคุณเมื่อไหร่นะคะ หรือให้สถานะแฟนแต่ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะพูดคุยถึง การ มั่นหมายแต่งงานที่เป็นจริงเป็นจังสักทีหนึ่ง นะคะ เหมือนกับที่ผ่านมา7ไม้เท้าคุณอาจจะพยายามมาเยอะแล้วนะคะ รอคอยมานานแล้ว มันถึงเวลาที่พิจิกรู้สึกว่า ต้องพูดกันให้เคลียร์ต้องให้ชัดเจนแล้วนะคะ ต้องมี option ต้องมีทางเลือกให้กับชีวิตของคุณเองบ้างแล้วนะคะ ไม่อยากถูกแขวนไว้บนต้นไม้นะคะ ห้อยหัวตองแต่งอยู่ตรงนี้นะคะ มันดูทรมานนะคะ ทั้งที่ชีวิตของพิจิกเนี่ยหลายๆคนดีอยู่แล้วนะค่ะ แต่เรื่องของความรักค่ะ แต่เรื่องของการได้มั่นหมายแต่งงาน การสร้างครอบครัวที่ดี การมีลูกมีหลานนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า ต้องเคลียร์แล้วนะคะ ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนให้กับคุณแล้วนะ ต้องมาหาทางออกร่วมกันแล้วนะคะ ถ้าจะรักกันนะคะ 6ถ้วยถ้ายังรักกันอยู่นะ ต้องมีประเด็นดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถไปต่อความรักครั้งนี้ได้นะคะ ปักหลักปักหมุดชีวิตกันได้นะคะ ไม่ใช่ปล่อยคุณให้ลอยเคว้งคว้างกลางทะเลเหมือนเดิมนะคะ ชาวพิจิกนะคะ แต่ว่าพลังงานของ2ใบสุดท้ายนะ 6ถ้วยแล้วก็ราชาถ้วยนะ ฉันว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณมา สานความสัมพันธ์นะ เติมเต็มความรักซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เหมือนเขาดูจะอ่อนโยนขึ้นนะคะ ใจเย็นลงพูดดีกับคุณมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าถ้าพิจิกไม่รอเขาแล้วเนี่ย เขาจะหันไปหาใครนะ เหมือนกับตัวเขาก็อาจจะเคว้งคว้างเหมือนกันนะคะ เพราะเขาก็มีแต่คุณก็ได้นะคะ มันก็เลยยังเป็นไพ่ของ6ถ้วยความรักที่มีความลึกซึ้งในความสัมพันธ์นะคะ ลึกซึ้งในความผูกพันนะ หรือรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เหมือนกับ เป็นคนรักในอดีตชาติที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้ก็ได้นะคะ 6ถ้วยน้ำตรงนี้นะ ไม่ว่าคุณสองคนอาจจะอายุแตกต่างกัน เชื้อชาติศาสนาแตกต่างกันมากๆนะคะ แต่ว่ามันยังผูกพัน มันยังรู้สึกโหยหาในความรักของกันและกันนะ นะแสดงว่ากรณีนี้นะอาจารย์ว่าคุณน่าจะเหมือนกับกลับมามีเป้าหมายพูดคุยกันได้แล้วนะคะ เรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาแล้วนะคะ หรืออาจจะมีกำหนดการแล้วรออีกไม่นานนะคะ มีไพ่ของ6ถ้วยแฮงแมนนะ อีก6เดือนข้างหน้าจะได้10เหรียญได้แต่งงานแล้วหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวพิจิกนะคะ หรือถ้าเกิดว่า เขาให้คุณรอแบบไม่มีเป้าหมายนะ อาจารย์ว่าคุณอาจจะ มี option มี choice ของคุณนะ ในการที่จะออกไปหาความรักที่ชัดเจน และพร้อมที่จะมี commitment กับคุณนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ชาวพิจิก ส่งท้ายปีเก่าด้วยพลังงานของความต้องการความชัดเจนนะ ในเรื่องราวความรักของคุณกับเขานะคะ ยังไงก็ขอให้ความรักของคุณนะคะ สดใสมีความหวังนะคะ มีเป้าหมายชีวิตดีๆร่วมกันนะคะ แล้ว อ๋อ ยังไม่ได้ดูพลังให้เลย <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วจะปิดคลิปแล้ว มาดูฝั่งเขาก่อนนะ ว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะ พิจิก เนี่ยจะรีบไปไหน <laughs> ขออภัย พลังงานฝั่งของเขานะ มีไพ่ของ The High Priestess นะคะ เอ๊ะ หรืออันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยหรือเปล่าสำหรับบางคู่นะคะ หนึ่งไม้เท้า หรือก่อนหน้านี้เขาไม่เปิดใจ เขาไม่ได้ให้ความหวังกับคุณเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า อาจจะเห็นคุณน้อยอกน้อยใจนะ หนึ่งไม้เท้า เขาก็เลยอยากทำให้คุณมั่นใจนะว่ามันจะต้องไปต่อด้วยกันในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาให้ได้นะคะ โอ้ The Star นะ หรือว่า มีการวางแผนชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ ดวงดาวแห่งความรักของคุณส่องแสงนำทางแล้วนะ ชาวพิจิกนะคะ เหมือนเขาน่าจะเห็นอนาคตอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาจะไปด้วยกันได้ดีนะ โอ้ หรือว่าอยากที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณจริงๆนะคะ หรืออยากช่วยเหลือคุณในเรื่องของวีซ่าคู่มั่น วีซ่าแต่งงาน กรีนการ์ดอะไรต่างๆนะ ไพ่ของ Justice นะคะ ไพ่ความยุติธรรมหรือเรื่องราวทางกฎหมายขึ้นมาด้วยนะคะ The Star เป็นพลังงานชาวกุมนะ มีไพ่ Hierophant นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นไพ่พระชายพระหญิงเลยนะ High Priestess แล้วก็ Hierophant นะคะ แสดงว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ เป็นคู่บุญของกันและกันก็ได้นะคะ เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะ ลึกๆเป็นคนที่จิตใจดีนะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะเก็บความรู้สึกมากไปนะคะ สำหรับฝั่งของ High Priestess แล้วอีกฝั่งหนึ่ง Hierophant ก็ชอบสอน ชอบให้คนแบบว่า ทำในสิ่งดีๆที่ตัวเองคิดเอาไว้นะ ในเส้นทางที่ เขารู้สึกว่าดีก็ได้นะคะ ที่เขาอยากให้คุณทำตามมันก็เลยเหมือนกับการบังคับควบคุมจิตใจนะคะ Chariot นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีกรกฎ ราชินีเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินนะ ราชาเหรียญ โอ้ พลังงานเลิศดีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณเป็นความรักทางไกลนะ แต่อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมาหากันนะคะ มาเพื่อเล็งธนูแล้ววางแผนชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ พอดูสิไพ่คู่ก็มา <laughs> นะคะ ไม่ใช่แค่เสื้อคู่ ไพ่คู่ก็มานะ ราชินีเหรียญกับราชาเหรียญนะคะ คุณกับเขาเหมาะสมที่จะเป็นคู่กันนะ เก่งกับเก่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ อยู่ด้วยกันก็จะช่วยสนับสนุน support ทำให้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือพิจิกเองคุณก็พร้อมช่วยเหลือดูแลสนับสนุนนะคะ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จให้กับเขาก็ได้นะคะ เพราะนั้นเขาจะทิ้งคุณไปได้ยังไงนะคะ คุณมีคุณค่าสำหรับเขามากๆขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูพลังงานฝั่งของ คุณกันบ้างนะคะ ชาวพิจิก สี่ดาบรอ <laughs> นอนแอ้งแม้งเลย รอมานานแล้วนะ รอจนเบื่อแล้ว รอจนท้อแล้วนะคะ <laughs> คนรอก็ท้อนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะ Wheel of Fortune ค่ะ 6ถ้วย โอ้ย 6ถ้วยกับคุณนะ แสดงว่าคุณก็รักเขานะคะ หรือว่าเป็นเรื่องราวความรักที่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขาจะได้มาเจอกันนะ เหมือนกับรู้สึกผูกพันอะไรบางอย่างกับเขามากๆก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญ Temperance นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ Magician นะคะ ว้าว 10 เหรียญนี่ใช่ไหมที่พิจิกต้องการนะคะ ไพ่ขึ้นมาด้วยถึงจะคนละชุดกันก็ตามนะคะ โอ้ พลังงานตรงนะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยที่คุณแบบไม่ถอดใจไม่เปลี่ยนใจจากเขาไปไหนนะ วนไปเวียนมานะคะ Wheel of Fortune อยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าคุณรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันหรือรู้สึกว่าคุ้นเคยกันเหมือนเป็นคู่กันมาก่อนนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่ายังให้โอกาสเขายังรอเขาอยู่นะชาวพิจิกนะคะ เหมือนกับในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้ Temperance มาแล้วเด็กถือเหรียญมาแล้วนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับพยายามเข้ามานะคะ ยื่นข้อเสนอนะคะ มอบสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะคะ ที่ทำให้พิจิกรู้สึกว่าเขาดูเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ หรือพูดดีๆกับคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ความเป็นราชินีถ้วย เซนส์ของคุณนะ Magician นะ เซนส์ของคุณกำลังบอกว่านะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะได้ไปต่อนะคะหลังจากที่อาจจะ แบบ สับสน มึนงงมานานแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ แต่ว่าในเดือนธันวาคมนี้นะ เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ดีๆนะ Wheel of Fortune มีเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจนะคะว่าคุณกับเขาสามารถที่จะอยู่ดูแลกันได้ สร้างครอบครัวมีลูกมีหลานด้วยกันได้นะคะ พลังงานของ 10 เหรียญที่ขึ้นมานะ ไม่ว่า Magician เขาจะเป็นคนไกลนะคะ เป็น ชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่เก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถสูงนะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยเหมาะสมกันนะคะ ในการที่จะมั่นหมายแต่งงานกันนะ คุณอาจจะเหนื่อยแล้วกับการไปหาคนใหม่ๆ แล้วคุณก็อาจจะเหมือนกับรอเขามานานแล้วนะคะ บางคนอาจจะเกิน 4 ปีไปแล้วก็ได้นะ ก็เลย พร้อมแล้วนะคะ ขอให้โค้งเนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายที่ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะกล้านะคะ ที่จะเหมือนกับพูดคุยกับเขาในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัวกันแล้วมันถึงเวลาแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ จังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่ทำให้การพูดคุยกันในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงาน การวางแผนการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย มัน หาทางออกได้ มันเป็นไปได้ มันดูมีอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ